ขอสวัสดีแบบอินเดียก็คือเราจะใช้คำว่า Namaste ค่ะ วันนี้ตื่นเช้ากว่าคนอื่นนักเรียนคนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะมาเก็บบรรยากาศโดยรอบในตอนเช้าของเมือง Rishikesh ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือที่บริเวณหน้าโรงเรียนเลยค่ะ ก็จะมีป้ายของโรงเรียนนะคะ ติดไว้ค่ะ แล้วไปดูประตูทางเข้าของโรงเรียนค่ะ เนี่ยค่ะ เขียนไว้เลยว่าเป็นโยคะค่ะ นะคะ ข้างหลังนี้ก็คือทางเดินที่จะเดินเข้ามาถึงโรงเรียนเราค่ะ และ
คือภายในโรงเรียนในส่วนของที่เป็น reception นะคะ ก็มีเคาน์เตอร์ค่ะ แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยไม่มีใครมานะคะ และนี่เป็นบริเวณในส่วนของออฟฟิศค่ะ ส่วนต่อไปนี่เป็นทางขึ้นที่จะเข้าสู่ห้องพักค่ะ นี่เป็นห้องพักค่ะ
และนี่นะคะคือห้องที่เราจะเรียนโยคะในทุกวันค่ะ มาดูเขาจัดสถานที่ไว้เป็นแบบนี้นะคะ ได้ยินมาว่านะคะ ห้องสำหรับเดือนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเรียนประมาณ 30 คนเลยทีเดียวค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาจากต่างที่ต่างถิ่นนะคะ หลากหลายประเทศในโลกนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ได้ยินว่าเรียนหนักอยู่ เราได้มาถึงที่ชั้น 2 ของห้องพักแล้วนะคะ และห้องพักของเป้นั้นชื่อดีมากเลยค่ะ ชื่อว่าซันนะคะ คือพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์ที่ขึ้น และมีแสงสว่างนำทางอยู่ตลอดเวลาค่ะ